สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาในเมนูผักกาดดองผัดไข่นะครับ น่าทานมากๆ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทานคู่กับข้าวต้มนะครับ หรือข้าวสวยก็ได้ สามารถทำได้ง่ายๆ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันได้เลย วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็เป็นผักกาดดองนะครับ อันนี้เราก็หั่นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ซื้อมาจากตลาดนัดทั่วไปนะครับ เวลาเราซื้อมาก็จะมีน้ำเหลืองๆดองมาให้เราเททิ้งนะครับ จากนั้นเราก็นำผักกาดดองมาล้างน้ำให้สะอาด ทำยังไงให้สะอาดนั้น ระหว่างที่เราล้างน้ำเปล่าให้เราใช้มือบีบน้ำออกด้วยนะครับ ก็จะทำให้รสชาติของผักกาดดอง และกลิ่นของผักกาดดองออกได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปของเราก็จะเป็นกระเทียมจีนนะครับ กระเทียมจีนเราจะใช้อยู่ที่ 4 กลีบนะครับ จากนั้นแล้วเราก็เอามาสับ วัตถุดิบของเราต่อไปก็จะเป็นไข่ไก่นะครับ อันนี้ตอกใส่ถ้วยเตรียมพร้อมที่เราจะเอาไปผัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาเริ่มทำกันได้เลยนะครับ เทน้ำมันลงไปกระทะ เจียวกระเทียมให้หอมก่อนได้เลยนะครับ เจียวกระเทียมจนเหลืองหอมแล้วนะครับ ตามด้วยผักกาดดองที่เราเตรียมไว้ครับ เราจะผัดกันสักพักหนึ่งเลยนะครับ สักพักหนึ่งของเราประมาณไหนก็คือประมาณ 3 นาทีได้เลยนะครับ ครับ เราก็ตัดมาที่ผัดได้สักพักแล้วนะครับ จากนั้นเราก็เขี่ยผักกาดดองไว้ข้างกระทะได้เลยนะครับ เราจะนำไข่ลงมาผัดต่อครับผม เราก็ตอกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไข่แล้วเราเทลงไปได้เลยนะครับ แล้วเราก็ใช้ตะหลิวเราคนไปคนมา เราจะไม่ผัดจนไข่สุกนะครับ เราก็จะไม่ได้เขี่ยไข่จนเป็นไข่เจียวนะครับ เราก็จะให้มันมีไข่ขาวและไข่แดงผสมกันด้วย จากนั้นเราก็เอาผักกาดดองเรามากลบไข่ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันนะครับ เริ่มปรุงอย่างแรกของเราก็จะเป็นซอสหอย ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรสครับ น้ำตาลทราย แล้วก็ซอสปรุงรสครับ จากนั้นเราก็ใช้ตะหลิวคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันได้เลย เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับเพื่อนๆ บอกแล้วว่าง่ายมากๆนะครับ น่ารับประทานสุดๆ เดี๋ยวเรานำไปจัดเสิร์ฟลงจานกัน ครับเพื่อนๆ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับเมนูผักกาดดองผัดไข่นะครับ ก็ทำง่ายมากๆนะครับสำหรับใครที่ชอบเมนูนี้ก็ลองนำไปทำตามดูได้นะครับ และหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆ อยากให้ทำเมนูไหนก็ลองคอมเมนต์มาดูได้นะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ